สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพามา ทำการ เขียนนะครับเขียนการบวกกัน และการลบจำนวนนับที่มากกว่าเป็นใบงาน สามจุดแปด
ใช่
ครับ
เอานั่งดีๆนั่งดี
ใบงานที่สามจุดแปดมา
โอเค อ่ะเริ่มเลยค่ะ
เอ้าเราไม่ลบอ่ะ
ฮะ ลบอะไรลูกอ่ะเริ่มเลย มีทั้งบวกมีทั้งลบมีลบสามข้อมีบวกสามข้อเชิญค่ะ อ่ะสองแสนตั้งค่ะพี่เต
สองแสน
พี่เตสองแสนตั้งลูก
เออ
อ่ะ อันไหนลบได้พี่เตลบเลยนะคะ
พิมพ์
อันนี้เลขเจ็ดใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ใส่
เลขอะไรคะหลักพันเลขเลขเจ็ด อ่ะตรงนี้เลขแปด เอาใหม่ค่ะ อ่ะพี่เตเขียนใหม่ลูก เขียนหลักไม่ตรงกันค่ะ พี่เตเขียนใหม่ครับ เขียนมาจากด้านหลังก็ได้ครับแปดอะไรครับ หกครับเขียนครับ
หก
เจ็ด ห้า ห้า สองโอเคอ่ะข้างล่างล่ะ ข้างล่างอะไร ศูนย์สามห้าเจ็ดครับเจ็ด ตรงนี้เจ็ด เจ็ด แปด แล้วก็หนึ่ง โอเคอ่ะเริ่มเลยแปดลบศูนย์ครับ พี่เต้แปดลบศูนย์ มีสติตั้งสติดึงสติเข้ามา แปดลบศูนย์ได้ <laughs> ลบออกศูนย์มีค่าไหมไม่มีก็เหลือเท่าเดิมแปดครับ นี่ พี่เต้ไปทาอะไรมาลูก
เอาทาแป้ง
โอ้โหทาแป้ง ไม่เล่นไม่เล่นอ่ะทำต่อเจ็ดลบห้าครับ
วัวตุ
เจ็ดลบห้า
สอน
สองเอาเขียนสิครับ อ่ะห้าลบเจ็ดได้ไหมไม่ได้ต้องไปขอยืมหลักนี้มาตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบห้า สิบห้าลบเจ็ดครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ลูก
แปด
อ่าแปดถูกต้อง ตรงนี้เหลือสี่ก็ลบไม่ได้เหมือนเดิมต้องไปขอหลักนี้หลักนี้เหลือหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเป็นสิบสี่
ศูนย์
ศูนย์อ่ะถูกต้องอ่าข้อที่สองเลิ
ยี่ครูพ มพ์
ยครับ
ดูซิว่าข้อหนึ่งถึงข้อหกเราจะใช้เวลาทำกี่นาที
ใช่ เริ่มเลยอ่าต่อไปข้อที่สอง การบวกครับเอาแปดสิบล้านขึ้นก่อนไหมพี่เตอันนี้หลักสิบล้านเอาแปดสิบล้านขึ้นก่อนตรงนี้อ่าเริ่มเลย บวกด้วย ไปทีละหลักครับ ไป ได้ มีสมาธิครับ ได้ ศูนย์บวกกับเจ็ด
เจ็ด
โอเค
สิบเอ็ด
ทด
แปด
บวกโดยทดอีก
หนึ่งได้เก้า
โอเค อ่าห้าบวกสี่ครับ เหมือนเดิมห้าบวกสี่ได้ ได้เท่าเดิม ได้เท่ากัน อะไร ได้เท่าไรลูก
ได้
ห้ากับสี่เป็นห้ารวมกับสี่เป็น
ห้าโลกับสี่เป็น
พี่เตอย่าทำเล่นสิลูก พี่เตทำได้ แต่พี่เตทำเล่นเก้า
ห้า เก้า อ้าวมันบวชเฮ้ยลืมไปเลยอ่ะ
อืมเจ็ดเจ็ดรวมกับสองได้
เก้าแปดศูนย์
อ่าตอบ
แปด คุณพี่ลองทำแบบนี้ดิ
<laughs> ทำไมต้องทำล่ะอ้าวต่อไปการลบครับการลบหลักแสนลบหลักหมื่น
อุ้ยอุ้ยทำไมอันนี้โอ้โหล้มเนี่ยล้ม
อ่ะ เริ่มเลขสี่ตรงนี้ สี่
แต่ฉันทำได้แน่นอนล่ะล้มอ่ะ
แน่ใจ พี่เตต้องมีการกระจายนะลูก
แน่ใจ ได้เจอฉันแน
อ่า
่ อันนี้
เป็น
สิบ
สิบ
หนึ่ง
ไม่เหลือ
สามศูนย์เป็นสิบ
สาม สิบเท่าไหร่เออสิบสองได้ยังไงก็ตัวมันเอง
สอง สาม
ใช่ สิบสามลูก
สี่
นั้นเหลือ
เจ็ด
เจ็ด เจ็ดลบสี่ได้
สี่สี่
โอเค เจ็ดลบสี่ได้สี่แน่นะ
ได้สี่จิ้น
เจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่ <laughs> เจ็ดลบสี่ได้ ไม่ เจ็ดลบสี่ตรงนี้ได้เท่าไหร่ นี่เหลือเจ็ดลบสี่ได้ ได้เท่าไหร่ครับ สามเห็นไหมไหนบอกว่า
สอง
อันนี้เหลือ สี่เท่าเดิมค่ะ อ่ะ ตอบ เขียนตอบข้างล่างด้วย ไม่ทำเล่น
ส่วนยังแม่เจ
ตอบค่ะ สี
แม่
่ ลืมอะไร ลืมอะไร
ศูนย์
นี่ โอเค อันนี้กี่ล้านนี่อ่านว่ากี่ล้านลูก อ่านให้ครูพิมพ์ฟังหน่อย เจ็ดสิบสี่ได้ อ่านให้ครูพิมพ์ฟังหน่อยครับ พี่เต้ เจ็ดสิบสี่ล้าน
เจ็ดสิบสี่ล้านสามหมื่นเอ้ยสามแสนหมื่นเก้าร้อยเอ็ดหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปดเอ้า
อ่า บวกกับหลักหมื่นกี่หมื่นคะ เก้าหมื่น อ่า พี่เต้เขียนเลย เขียนหลักหมื่นเลย ถ้ากลัวเขียนผิดก็เขียนมาตั้งแต่หลักหน่วยก็ได้ อ่ะ เจ็ด เก้า หก แปด เก้า อ่ะ เชิญ บวกเลยครับ สิบ
อ่ะ
เท่าไหร่ สิบเท่าไหร่
สิบจุดสี่
แปดบวกเจ็ดนะ
แปดบวกเจ็ด เหลือเจ็ดบวกแปด
เออเหมือนกันสิบห้าทด
สิบห้า
หนึ่งเป็น
โทษอยู่แล้ว
ทดหนึ่งเป็น
สาม
ฮะ อ่าสิบสามทดหนึ่งเป็น เท่าไหร่คะ อันนี้รวมกันเป็นสิบแล้วก็ สิบเท่าไหร่ เอางงอ่ะงงอ่ะ สิบแปดทดหนึ่งเป็น
สอง
เป็นเท่าไหร่เก้าสิบสิบเอ็ด เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งหนึ่งอืมอืมอืม
เอาใหม่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบสิบบวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดครับพี่เตใส่หนึ่ง
หนึ่ง
ทดหนึ่งเป็นสี่ โอเคอ่ะตอบลูกใส่คำตอบ ใส่คำตอบเลยครับ ใส่คำตอบเลยครับใส่คำตอบครับ ใส่คำตอบครับพี่เต้เจ็ดอะไรคะ
ไม่
เจ็ดสิบสี่ล้านสี่แสน
ครูพิมพ์เคยไป
ไปไหนครับ
จังหวัดครูพิมพ์เคยไปหาดบางแสนไหม
บางแสนเคยไป
ที่จังหวัดไหนอะ
จังหวัดชลบุรี
ไปที่ หาดบาง ครูรู้ครูไปเคยไปประเทศ ประเทศอ่าประเทศฟิลิปปินส์ไหม
ไม่ไม่เคยออกนอกประเทศเลยลูก
มันครูเคยไปยะลาไหม
ใช่ มันไกลเกินน้องเคยไปเหรอ
ไม่เคย
อ๋อนึกว่าเคยไป
ครูไม่เคยไปเหรอ
ไม่ไม่เคยไป
ยะลามันมีแต่อะไรอะ
เคยไปใต้สุดแค่ นครศรีธรรมราช
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่กับจังหวัดยะลาเหรอ
ไม่ไม่อยู่ไกลกันอยู่ อ่ะต่อไปเป็นการบวกหลักสิบล้านครับพี่เต้
นครศรีธรรมราชนั่งรถไปกี่ชั่วโมง
อู้ ตั้งแต่ห้าโมงเย็น ไปจนถึง จำไม่ได้สายๆเลยห้าโมงเช้าเลยอ่ะสิบล้านลูกสิบล้านเก้าหมื่นไอ้เก้าแสน
โอเคไป ก็แสน
อ่ะพี่เต้เขียนเลยค่ะ เก้า ห้าแปด ใจเย็นๆนะการบวกนะ สามบวกสามได้เจ็ด <laughs> สามบวกสามได้เจ็ด
อี
พี่เต
อ
ใจเย็นีๆสามบวกสามได้เท่าไหร่ อ่ะค่อยๆคิดสามกับสาม สามสองตัวไง เป็น
เจ็ด
หก ใช่ แปดบวกสองค่ะ
สิบ
สิบอ่ะใส่ศูนย์อ่ะครูพิมพ์โทษ เป็น เป็นเท่าไหร่คะ สิบ เตลืมตัวทดลูก ตัวทดอีกหนึ่งค่ะ
บวก
ห้า ห้าบวกสี่ค่ะ
สิบ
อ่า
อันนี้สิบเจ็ดอันนี้สิบสี่ อัน
ไหนสิบสี่
นี่
อันนี้อะไรบวกกัน
เอาพูดผิดพูดผิดสิบสาม
สิบ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะดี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 อะไรบวกกันอ่ะลองบอกครูพิมพ์ซิไม่โยนไม่โยน
โอเคสิไม่ได้อยู่ สิบสี่
นี่ค่ะ อันนี้เลขอะไรนี่เลขห้าไม่ใช่หรอ
สิบสี่ ใช่
ใช่ไหมคะห้าบวกห้าเป็นสิบบวกหนึ่งเป็น
สิบ
สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดอ่าอันนี้เป็นสิบ สิบอะไร
สิบสอง
สิบ
สิบสาม
อ่าสิบสามถูกต้อง ทดหนึ่งเป็น
สอง
สองถูกต้องสามบวกหนึ่งเป็น
สี่
อ่าตอบเลยลูก ตอบเลยครับ อีกหนึ่งข้อครับพี่เต้
ฮัลโหล
อีกหนึ่งข้อ อ่าลบ อ่ายี่สิบแปดล้าน ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายของการลบแล้วครับ
แล้วก็อะไรอีก
อ่า แล้วก็เราจะหาตัวไม่ทราบค่าต่อ อ่าพี่เต้ต้องทำอันนี้ก่อนให้เรียบร้อยก่อนครับ
อันนี้อันนี้ไม่ต้องทำได้ไหมเดี๋ยว
พี่เต้ครับ ยังทำอันนี้ก่อนครับ เชิญครับ ยี่สิบแปดล้านแปดแสน
ติห้าสิบห้า
ไป ค่อยๆทำใจเย็นๆ อ่ะสี่ลบไม่ได้ต้องเป็นสิบอะไรครับ พี่เต้ไม่มองอ่ะ เป็นสิบเท่าไหร่ สิบสี่จากสามก็ต้องเหลือสองอ่ะสิบสี่ลบเจ็ดครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวันนี้ครูพิมพ์มาจากบ้านวันนี้ครูพิมพ์มาจากปากทงชัย ใช่ไหม
ใช่ อ่ะเจ็ดครับ เจ็ดใส่เจ็ดเลยลูก โอเค
ครูพิมพ์ได้เราบ้านกี่ชั่วโมงอะจากบ้านเราไปบ้านครูพิมพ์โอเค
อ่ะตรงนี้เลขอะไรคะ โอเค อันนี้สองมันลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องไปขอยืมหลักถัดไป ตรงนี้ก็เหลือสอง เราก็ต้องเป็นสิบอะไรครับ สิบสองอ่ะพี่เตเอาสิบสองลบแปดครับ เตชินครับ สิบสองลบแปดครับ
ครูพิมพ์กลับบ้านไปหาใครอะ
อืม ไปหาแมว ถึงแมวที่บ้าน
ที่ไหนที่ไหน ที่บ้านป่าทงชัยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
กลับป่าทงชัยตอนเรียนเสร็จเหรอ
ใช่ อ่า ต่อไปค่ะ สองลบศูนย์ค่ะ พี่เต สองลบศูนย์ครับ อืม เจ็ดลบสี่
ใช่
เจ็ดลบสี่ครับ อ่าดีๆ เห็นไหม เจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่
ไปหาแมวเหรอ
ใช่ เจ็ดลบสี่ได้เท่าไหร่
แล้วคุณมีกล้องวงจรปิดไหม
ไม่มี
เดี๋ยว
เจ็ดลบสี่ได้สาม่
สี
ไหนไหนขอดูก่อน อ่า ถูกต้อง แปดลบสามครับ
ห้า
อืม แปดลบเจ็ด
ฮะ หนึ่ง
อืม อ่ะ หนึ่งได้ยังไงตัวแรกอะตัวแรกต้องเป็นอะไร
สอง
สอง ใช่ เอาตอบเลยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย